สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ก็มากับอีกคันหนึ่งที่ต้องบอกว่าหล่อมาก โฉมนี้หล่อนะเฮียเนาะ
Next Gen
ใช่ คือ
Next Gen
หน้ากระจังตัวเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นรถอเมริกาจริงๆอ่ะ
สายกัน
ใช
ใค่รใครใครกัน
คือ มันมีความแบบ
<laughs> ฟอร์ด
ดุดันเขาเรียกดุดันได้ไหม
อืม
ได้เนาะ
ดูดันดูดัน
อืม แล้วก็แต่งออกมาหล่อมาก
คือโสมนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะ
ๆ ใช่ คนหาใช้
ทั้งใหญ่บึกบึน
ค่ะ
สายกัน
ใช่
รถเขาใหญ่โตแล้วก็ช่วงล่างนี่ยังไม่มีใครมาโค่นเขาได้นะช่วงล่างแล้วระบบพวงมาลัย
ค่ะ
นุ่ม
ความนิ่มนวล
แล้วก็ช่วงล่างเอาคุยตรงๆเลยขนาดเจ้าตลาดบ้านเราเนี่ยยังโค่นเขาไม่ลงเลยช่วงล่างนี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงนะ
จริง
คือข้อดีต้องยกให้เขา
ค่ะ
คือพูดเงี้ยไม่เสียหายอะไรนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยโฉม Next Gen เนี่ยร้อยทั้งร้อยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเองแทบจะไม่เหลือล้อเดิม
อืม
ไม่รู้เป็นอะไร บางคนเนี่ยออกป้ายแดงมาเนี่ยก่อนไปออกเนี่ยติดต่อร้านเลย
เตรียมแต่ง
เดี๋ยวจะต้องไปเปลี่ยนแม็กแต่โช้คสปริงเนี่ยเขาทำกันบ้านแล้วไม่ยุ่ง
ค่ะ
เพราะมันนุ่มอยู่แล้วบางทีไปเปลี่ยนมาเนี่ยนุ่มเท่าเดิมแต่เสียเงินอะ
อ๋อ อือหือ
แต่นี้เขาบอกกูบ้าเปล่าจะไปเสียเพื่ออะไรวะ
อ๋อ
เสียมาเสร็จแล้วมันก็นุ่มเท่าเดิม
ค่ะ
ก็สู้ใช้ของเดิมเอาเงินไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแค่นั้นพอ
อ๋
เนี่ยแล้วก็แต่งพวกตัดดำพวกหน้ากระจังพวกอะไรเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วก่อนเนี่ยหน้ากระจัง
อ อืม ชอบแต่งหน้ากระจัง
ทั้งก่อนเป็น Next Gen ก็เหมือนกัน
ค่ะ
มาแต่งมากระโดด
อ๋อ
แล้วก็ล้อ <laughs> ส่วนใหญ่จะแต่งกันตรงนี้จบ
เขา ครบเซต
แล้วก็เคลือบสีรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยใครมีเงินหน่อยเนี่ยห้าหมื่นรอบคัน
สติกเกอร์กันรอย
เจออยู่คันหนึ่งเกือบแสน Ford Everest เมื่อขายไปเมื่อสองเดือนที่แล้วยอมก็เลย
ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน บาทยอมติดฟิล์มกันรอยทั้งคัน
จริง
ติดติดเพื่ออะไรอ่ะถึงขนาดเกือบแสนคือเป็นเรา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 ไม่ติดหรอกคือเราว่ามันมันแพงเกินไปแล้วมันฟุ่มเฟือยโดยใช่เหตุนะ
อืม
คือแต่ถ้าจังหวะใครไปเจอที่เขาเคลือบมาคนซื้อต่อถือว่าโชคดี
ค่ะ ใช่
แล้ววันข้างหน้าเนี่ยฟิล์มมันเสียหรืออะไรเนี่ยเราของฟรีเราลอกทิ้งเลยลอกทิ้งเราว่าขัดสี
จริง จริง
ขัดสีเนี่ยไปร้านไปร้านที่เขารับขัดเคลือบสีอะไรพวกนั้นนะก็จ้างเขาขัดสักหน่อยอย่างรอบคันอย่างเงี้ยเอออ่ะเดี๋ยวบอกปีบอกราคาเลยหญิงวันนี้ราคาว้าวๆไปเลยอยากให้ไปใช้กันหน้าฝนโฟวิวด้วยเออ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ได้ใช้แน่นอน
ได้ใช้แน่นอน
คันนี้บอกรุ่นก่อนนะคะ คันนี้เป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi Turbo เครื่องตัวใหม่แรงม้า
อืม
ขับสนุกแน่นอนนะคะ
เออ
แล้วก็
ปัจจุบันปัจจุบันทะลุล้านเก้าไปแล้ว
คัน ใช่ ปัจจุบันทะลุล้านเก้าไปแล้วปีเอ่อสองพันยี่สิบสาม
เออ
เนาะ แล้วก็วันนี้บอกราคาเลยนะคะ
เออ
วันนี้เฮียวิทย์จัดให้วาวๆเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
นะ
บาทเท่านั้น เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อสดก็ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาแบบย่อมเยาลงไปเยอะมากใช
คือราคาตรงนี้ก็คือใค่รที่ ที่ติดตาม Ford Next Gen บอกได้เลยว่าผมปรับมาครั้งนี้เนี่ยราคาว้าวๆแบบนี้
ค่ะ
ไม่ต้องรอแล้วว่าผมจะลดราคาอย่างนี้เพราะว่าคือแทบจะถูกในตลาดแล้วเอาราคาเลขไมล์หลักหมื่นน้อยๆมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดรถไม่เคยชนไม่เคยทำสีแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะ
ใช่ถูกสุดในตลาด ค่ะ ใช่
ผมจะชนกับเจ้าใหญ่ๆที่มีคุณภาพแบบนี้ที่รถสวยๆได้ของแต่งแบบนี้ ไม่ใช่ไปสู้กับรถอะไรก็ไม่รู้กะโหลกกะลารถมีตำหนิและรถหลายมือพวกนั้นน่ะถึงแม้ว่าจะขายต่ำกว่านี้ผมก็ไม่ไปดำสู้ด้วยหรอกนะใครจะเอารถแบบนั้นก็ไปเถอะ
รถมีตำหนิรถอะไรใช่ ใช่
เออเชิญเถอะคือเราไม่ไม่ไม่ไปต่อสู้ด้วย
<laughs> ใช่
คือต่อสู้ไปตายอย่างเดียว
จริง
ถูกปะ
จริง
ถามว่าลูกค้าเนี่ย ตอนนี้รวมของแต่งเนี่ยฟิล์มเนี่ยห้าหมื่นบาทกับรอยรอบคัน
ค่ะ
แม็กกะยางอีก นะแล้วก็คือของแต่งเนี่ยพูดง่ายๆเอาแค่
ค่ะ
เอาแค่ตัวเลขกลมๆพอหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทป้ายแดงเอาแค่ตัวเลขกลมๆหนึ่งล้านเก้าแสนพอปัจจุบันทะลุไปแล้ว
ใช่
สองล้านบาท สองล้านบาทตอนนี้หนึ่งสองเก้าเก้า คือเราขายเหมือนตัวขับสองไทเทเนียมสลูป
หายไป จริง
นี่คือเรื่องจริงและสีเจ้าตลาดด้วยสีขาวต้องเพิ่มเงิน
จริง คันนี้ได้ โฟร์ wheel ด้วยนะคะเนาะ
และรถวิ่งแค่หกหมื่นโลเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูนิดหนึ่ง
หกหมื่นโล หกหมื่นค่ะ
หกหมื่นโลอ่ารถไม่ได้วิ่งเยอะเลย
ใช
นะ
่
รถผลิตออกรถมาเนี่ยผลิตปีสองพันยี่สิบสองจดทะเบียนปียี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เลขไมล์ห้าหกหมื่นโลเนี่ยคือขนาดว่ากลางๆไม่มากแล้วก็ไม่น้อยกลางๆรับได้ถือว่ายังไม่เยอะถูกปะแต่ถ้ารถจะแตะแสนโลปีขนาดนี้ถือว่า
ไม่เยอะ ใช่ ใช่ จริงค่ะ ใช่ เยอะ
อ่ะเยอะไปนิดนึงแต่ถามว่ารับได้ไหมถ้าราคาว้าวๆก็รับได้
ใช่ ก็รับได้ใช่ใช่
ถูกปะให้มือเดียวรถเช็คศูนย์ตลอดเนี่ยคือต้องดูภาพประกอบด้วยแต่ถ้าไม่แก่กว่านี้แสนโลราคาต้องให้ต่ำกว่าหนึ่งสองเก้าเก้าลงไปบางคนเขาก็เอ๊มาดูแล้วรถไม่มีชนไม่มีทำสีทำสีแล้วก็มาขับนี่มันก็ขับดีและได้มาตรฐานเช็คศูนย์ตลอดบางคนเขาก็รับได้นะบางคนเขาดูรถเป็นอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อได้ถูกอ่ะ
จริง จริง จริงอันนี้จริง เขาก็รับได้ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ววันข้างหน้าเนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ว่าเขาซื้อได้ถูกแล้วเวลาขายมันได้เป็นตัวท็อป
อืม ใช่
เขาจะขาดทุนน้อย
จริง
นี่คือเรื่องจริงนะ
อันนี้เรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงอ่ะหญิงบอกปีบอกราคาไปหมดแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวย้ำอีกที่
จริง ใช ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest สองจุดศูนย์
อืม
รุ่นแพงสุดเลยตัว Top โฟร์ Wheel นะคะ
อืม
มาในปีผลิตเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนาะเฮียเนาะ แล้วก็จดทะเบียนปี
อ่า
สองพันยี่สิบสามนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เลขไมล์แค่
ได้ปีหกหมื่น
ห้าหกหมื่นโล หกหมื่นโลเนาะ
ใช่ สีเดิมทุกชิ้นแล้วก็เคลือบฟิล์มรอบคันห้าหมื่นบาท
ใช
เอาตัว่เลขกลมๆพอห้าหมื่นเศษช่างมันไม่ต้องไปพูด
ห้าหมื่น ค่ะ
ก็คือหน้ากระจังเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเป็น โฟร์ wheel จะเป็นโครเมียม สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย สติ๊กเกอร์ก็คือเคลือบดำไว้
อ๋อ อ๋อเขาครอบใช่ไหมคะ
นะ เคลือบไว้ก็คือมันต้องแต่งตัดดำไงเออ
ค่ะ
อ่ะโอเคส่วนหน้ากระจังไปแล้วนะแต่งไปแล้วแล้วคราวนี้มาด้านข้างมั่ง ลายก้านวายสั้น
แล้วไฟหน้าโฉมเนี่ยหญิงชอบแบบไฟหน้าเขามากเลยเฮียมันดูแบบ
เออ สมเด็จเจนมันจะใหญ่ดุดัน
ใช่มันดูใหญ่อลังการแล้วเป็นแบบไฟที่ส่องสว่างได้ดีด้วยนะ
คือ Ford เนี่ยเขาเป็นรถที่
ค่ะ
สูงใหญ่เนาะคือเขาใหญ่แต่เวลาขึ้นไปขับแล้วมันขับคล่องตัว
ค่ะ
มันขับพอกับ
ก็
Fortuner อ่ะมันขับคล่องตัว พอขึ้นไปขับแล้วอ่ะ
วันนั้น ใช่
พอเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารแล้วมีความรู้สึกว่ามันคล่องตัว มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นแต่ถ้ามองภายนอกเนี่ยเหมือนใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นแต่เวลาเข้าไปในห้องโดยสารแล้วเนี่ย
ค่ะ มันเถอะทะใช่ มันดูเหมือนมันใหญ่ใช่ ค่ะ
มันมันมีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันแล้วการขับแล้วเนี่ยโหพวงมาลัยเป็น
ค่ะ
คือมัน smooth อะพวงมาลัยมันนิ่มมัน smooth
ใช่ ขับดีมากค่ะ
อย่างเงี้ย ยังไม่มีค่ายไหนมาโค่นเรื่องระบบพวงมาลัยกับ ช่วงล่างเขาได้ให้เจ้าต่
ใช
ลาดอีกยังโค่นไม่ลงเลยเขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จตรงนี้
พอเฮีย
อย่างเงี้ย
พอเฮียพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะที่ที่วันนั้นหญิงต้องไปต่างจังหวัดคนเดียวอะค่ะแล้วเป็นครั้งแรกที่หญิงได้ลอง test โฉมนี้แล้วหญิงนึกถึงคำพูดเฮียวิทย์เลยที่เฮียวิทย์พูดบอกว่าถึงแม้เขาจะแต่งล้อมานะแต่ช่วงล่างเขาอะไม่ได้แข็งกระด้างเลย
ไม่แข็ง
ทีแรกตอนหญิงไปขับหญิงยังตอนหญิงขับหญิงยังนั่งเลยเอ๊ะคันนี้มันเป็นคันไหนเอาคันไหนมามันได้แต่งล้อมาไหมอะไรเงี้ยตอนขับไม่รู้สึกเลยค่ะแล้วก็
<laughs> ใช่
ขับยึดเกาะถนนดีมากแน่นหนึบ
ช่วงล่าง
อีกอย่าง ช่วงล่างแน่นหนึบมากใช
ช่วงล่างอย่าไปยุ่งช่วงล่างอย่าไป่แต่งอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคือลงล้อกระยางจบเลยของของ
ค่ะ
Ford แต่ถ้าเกิด่ว่าตระกูลของอ่าเจ้าตลาดอ่ะบางคนเนี่ยอยากจะนิ่มหนึบขึ้นเพราะว่าคืออย่างโตโยต้าเนี่ย
ใช ค่ะ
อ่าเขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแนวสปอร์ต
อืม
คือเราไม่เข้าใจเหตุผลของวิศวกร
จะแข็งหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าบริษัท
ค่ะ
โตโยต้าหรอว่า
ค่ะ
เหตุผลทำไมเขาถึงทำสปอร์ตถามว่าเขาทำแบบฟอร์ดได้ไหมระดับเจ้าตลาดทำได้แต่เขาน่าจะมีเหตุผล
ค่ะ มันน่าจะมีลิขสิทธิ์ไหมอันเนี้ยหญิงไม่แน่ใจไม่เกี่ยวอะ
คือ ไม่เกี่ยว คืออย่าไปทำโช้คแบบเขาสปริงแบบเขาสิก
อ๋อ
็คืออ่าทำสปริงทำโช้ค
ให้มันนิ่มใกล้เคียง
ก็คือภายใต้ของโตโยต้าให้มันนิ่มใกล้เคียงกันเขาทำได้พวงมาลัยเขาก็ทำภายใต้ของโตโยต้า
อ๋อ ค่ะ
ก็ให้มันนิ่มคือเขาทำได้แต่เขาไม่ทำ
เขาดีไซน์ให้เป็นทรงสปอร์ต
ใช่ก็คือเขาออกเป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนั้นแต่ถ้าความชอบของผมอะผมชอบฟอร์ด
ค่ะ
พวงมาลัยกับ
ช่วงล่าง
ช่วงล่าง
อันนี้ต้องยอมเขา
เนี่ยอย่างเงี้ยอ่าตรงนี้ต้องยอมเขาแต่เรื่องอ่าระยะยาวเกียร์
<laughs> ค่ะ
เครื่องเกียร์ความอึดทนสู้โตโยต้าไม่ได้อันนี้เอาความจริงมาคุยกัน
ถ้าจะใช้ ถ้าจะใช้เป็นแบบสิบยี่สิบปีเงี้ยใช่ไหมสักยี่สิบ
คือคือ ถูกต้องถ้าปีเก่าๆลึกๆไม่แนะนำ
ค่ะ
แต่ถ้าใคร อ่ามีงบน้อยเพราะว่าคือปีเก่าอะระหว่างโตโยต้ากับฟอร์ดเนี่ยฟอร์ดเนี่ยราคาก็จะลงมาเยอะแต่ได้ปีใหม่ขึ้น
ใช่ ใช่
ถ้าเราไปเจอสภาพดีๆก็ซื้อใช้ได้
ซื้อใช้ได้
นะคือเอาไปซ่อมนิดๆหน่อยๆก็คือเราซื้อได้ถูกและได้สมรรถนะของฟอร์ด
ใช่ ใช่
ตรงเนี้ยเราต้องเราต้องแยกแยกข้อดีและข้อเสียมันเป็นประมาณเนี้ย
จริงๆฟอร์ดเขาบอกว่าตัวถังมันหนาแล้วถ้าเกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นมาคือมันคุ้มครองได้ใช่
ตัวอ่า มันแข็งใช่ใช่อย่างเงี้ย
โฉมเนี่ยหญิงชอบอีกหนึ่งอย่างเฮียวันนั้นที่เอาไปทดลองขับอันนี้ชอบมากเรื่อง entertainment หน้าจอเขา
คือเขาเยอะ
ตัวนี้เป็นการใช่เยอะมาก
คือ อย่างใช้ไม่หมดเลยบางอย่างใช้ไม่เป็นด้วย
ใช่วันนั้น
มันเยอะจนที่ว่าเขาผลิตมา เยอะเกินใช้ไม่หมด
แต่มันเอาจริงๆมันสู้กับ
<laughs> หลักๆแล้วเนี่ยเขาใช้กันไม่กี่อย่างแล้วเขาผลิต่มาเหมือนมันล้ำเกิน
ใช ใช
นะเหมือนมันล้ำเกิน
่แต่ชอบนะเพราะว่ารุ่นนี้พวก
อืม
Android Auto อ่ะไม่ต้องใช้การแบบเชื่อมสายอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ
<laughs> เออ อันนี้สวย
ใช่ขับดีมาก
นะ สี่คูณสี่ตัวท็อปสุดหนึ่งสองเก้าเก้าปียี่สิบสามหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น
ค่ะ เก้าพัน
เก้าพันนะหนึ่งสองเก้าเก้านะหนึ่งสองเก้าเก้าอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างนิดหนึ่งได้ทีเดียว
ใช่ ใช่ ค่ะ
ดูช่วงล่างเขา
ได้สีขาวด้วยเนาะ
อืม ช่วงล่างของ Ford เนี่ยเขาจะเพิ่มตัวนี้มา เนี่ย เนี่ย ของโตโยต้าไม่มีอีซูซุไม่มีเหล็กคานตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยช่วยช่วยช่วยในการทรงตัว เนี่ย
มันถึงแบบไม่ค่อยร่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเฮีย
คือ เออเนี่ย คือปกติก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะช่วงล่างที่ว่าเขาออกดีไซน์ตัว Next Gen ตัวนี้มาอย่างเงี้ยและระบบการที่เขาวางช่วงล่างเนี่ย
อืม
จะไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่นเนี่ยคือเขาถึงได้ความ smooth นุ่มนวล ทำระบบช่วงล่างเขาอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
เอเนี่ยเนี่ยคือช่วงล่างต้องยอมรับนะคือไม่ต้องไปยุ่งเลยโช้คสปริงช่วงล่าง
ค่ะ
เสียเงินเผลอๆนิ่มยังสู้ของเดิมไม่ได้เลย
ของเดิมไม่ได้
smooth ขึ้นคอสะพานจ้ำนั่งกันเจ็ดคนนั่งกันน้อยนั่งกันมากโช้คเปลี่ยนเนี่ยมันได้ความนิ่มแต่มันไม่สามารถคำนวณท้องถนนทางขรุขระได้
ค่ะ หรือว่าลำน้ำหนักอะไรอย่างงี้
โช้คแต่งไงหญิงสังเกตได้เลยว่า ทางขรุขระเนี่ย
ค่ะ
กระดึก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 เลยนะคือมันเขย่าเลยมันเขย่าดึกดึกดึกมันทรงตัวไม่ค่อยได้
กระแทก
ใครเล่นโช้คแต่งอ่ะสังเกตทางเป็นหลุมเป็นบ่อทางเป็นคลื่นทางไม่เรียบ
อืม
ไม่นุ่ม
มันจะกึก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 
คือมันจะดึกดึกมันคำนวณไม่ได้มันจะไม่เหมือนโช้คเดิม
อ๋อ ค่ะ
โช้คเดิมเนี่ยเรานั่งกันไปเนี่ยถ้าทางไม่เรียบเนี่ยมันกระแทก
อืม
ในสายตาที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ว่าอ๋อทางมันไม่เรียบมันถึงได้กระแทกแต่ในห้องโดยสารน่ะรับได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโช้คแต่งที่นิ่มๆอ่ะบางทีมันมันดึกแล้วมันเขย่าดึกดึกบางทีอ่ะมันออกแนวแนวจุกนี่คือเรื่องจริงนะ
ค่ะ กระแทกแรง
นี่คือเรื่องจริงเขาคำนวณ smooth แบบนั้นนะไม่ได้ท้องถนน
ค่ะ
อ่าถนนเรียบถนนขรุขระเขาคำนวณไม่ได้เขาคำนวณให้นิ่มได้อย่างเดียวแล้วมันคือความยวบไงหญิง
อ๋อ ค่ะ การยืดหยุ่น
มันกระแทกแรง
อ
นี่คือเรื่องจริง
ืม
คนที่ใช้โช้คแต่งอ่ะ สังเกตดูมันจะเป็นแบบนี้จริงๆถ้าคนไม่สังเกตเนี่ยสังเกตแค่ถนนเรียบเขาบอกโอ้มันนิ่มนะ
ค่ะ อ๋อ ก็ว่ามันนิ่มใช่มันนิ่ม
โช้คเดิมก็นิ่มถนนเรียบๆลองไปถนนขรุขระดิเมื่อไหร่อ่ะความแตกต่างเขาจะมา
ค่ะ อ๋อ
นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงโช้คแต่งอ่ะข้อข้อเสียถ้าทางขรุขระเมื่อไหร่อ่ะลองให้ไปดึกมันจะดึกดึกดึกมันมันไม่นิ่มมันไม่นิ่มเหมือนทางเรียบๆอย่างเงี้ยมันเป็นประมาณเนี้ยนะ
ไม่เคยสังเกต ค่ะ อืม เดี๋ยวต้องต้องลองต้องลองสังเกตใครที่ใช้อยู่ต้อง
อืม ถ้าถ้าโช้คเดิมอ่ะเขาแข็งจริงแต่เขาอ่ะคือเขากระแทกจริงแต่เขากระแทกแบบรับได้
ค่ะ ค่ะ มันไม่แบบปึกอะไรอย่างนี้แรง
แต่ถ้า ใช่บางทีบางรุ่นอ่ะปรับย้วยให้มันนิ่มเกินอ่ะโอ้มันกระมันกระแทกตึ๊กตึ๊กลงไปเลยอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยเออนี่คือเรื่องจริงลองสังเกตดูลองสังเกตดูโช้คแต่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยจริงๆเพราะว่าคือเขาปรับให้มันนุ่มไงให้มันนุ่มแล้วเวลายืดหยุ่นเนี่ยมันจะดึบดึบลงไปเพราะน้ำหนักรถเนี่ยโอ้โหเป็นตันๆแล้วคนอีกอ่ะ
ๆค่ะ ต้องลองสังเกตค่ะ ค่ะ อื ม จริงใช่
มันก็ตึ๊กตึ๊กลงไปมันจะไม่เหมือนโช้คเดิมมันไม่เหมือนโช้คเดิมโช้คเดิมเนี่ยวิศวกรเขาคำนวณเขาคำนวณในการตัวถังเขา
จริงจริง อืม ค่ะ ค่ะ
เขาคำนวณมาเนี่ย
แล้วก็เผื่อรับน้ำหนักแล้วด้วยเผื่อรับน้ำหนักผู้โดยสาร
ใช่ใช่โช้คเดิมสปริงเดิมเนี่ยบางทีอย่าไป anti นะคือของแท้นะไม่ใช่ของเทียม
ค่ะ ใช่
เขาผลิตรถเนี่ยเพื่อคนทั้งประเทศใช้
จริง
ไม่ได้ผลิตว่านานาจิตตังฉันชอบแก่ไม่ชอบคือเขาต้องเอาใจคนทางประเทศ
ทดสอบ
แล้วบางทีส่งออกไปอะทั่วโลกอะเนี่ยคือคนน่ะต้องรับได้ในโช้คและสปริงของรถเขาเนี่ยมันเป็นประมาณนะวิศวกรอ่ะเขาผลิตออกมาเขามีเหตุผลไม่ใช่ว่าเขานึกนึกอยากจะจับอะไรเอามายัดใส่รถป้ายแดงเนี่ยไม่ใช่นะ
ใช่ จริง ค่ะ ใช่ ใส่
คืออย่าแอนตี้ของที่ติดรถป้ายแดงมาเราต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ของเขาเป็นของแท้ ของเขาเป็นของแท้
จริง
บางอย่างที่เราไปเปลี่ยนเนี่ย แท้หรือเปล่า
อาจจะเป็นมือสองเขาเรียกอะไรนะเกรดสองเกรดบีอ่ะเขาเรียกอะไรสักอย่าง
แท้หรือเปล่าเราไม่รู้ อ่านี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าลองไปเบิกของแท้ที่ศูนย์ดิคือของเขาเนี่ยมันแพง
ใช่
จะจะเป็นของเก่าที่ว่าไปซื้อเชียงกงหรืออะไรนะไอ้งั้นมันผ่านการใช้งานมาแล้ว
ค่ะ ต้องเบิกศูนย์
ลองไปเบิกศูนย์ดิบางอย่างบอกโอ้ทำไมอะไรเขาแพงอย่างนี้นี่ไงก็คือของเขาแพงอะไรเขาเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยอ่ะ
จริง จริง
อันนี้เราดูรอบๆแล้วนะ
ค่ะ
แม็กยางอะไรก็โอเคตอนนี้ก็คือปียี่สิบสามอ่ะได้จดยี่สิบสาม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือ
นี่ นี่ตัวนี้อ่ะที่แม็กแม็กตัวที่เฮียบอกว่าเขานิยมจะใช้กับฟอร์ดใช่ไหมคะใช่
หนึ่งสองเก้าเก้า อ๋อก้านวายสั้นฮะตัวนี้ก้านวายสั้น
แล้วพอมาใส่
เพราะดุมตัวนี้มันกว้างไง
ใช
ถ้าตัวนี้มัน่เล็กเนี่ยก้านวายตัวนี้มันจะยาวมาถึงนี่
ค่ะ
แอบตัวเนี้ย
พอมาใส่แล้วว่ามันก็ดูเข้าจริงๆค่ะ
ฟอร์ดนี่ไม่รู้เป็นอะไรจะต้องเป็นก้านวายสั้นก้านวายยาวแล้วเวลาป้ายแดงเขาผลิตออกมาเนี่ยเขาออกแนวก้านวายแล้วไง
ใช่
บางคนเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย
อ๋อ ค่ะ
เขาจะออกดีไซน์เหมือนคล้ายๆก้านวาย
อืม
เปลี่ยนเพื่ออะไรอ่ะ เปลี่ยนเพื่ออะไรอ่ะถูกปะ
หล่อหรือเปล่าไม่รู้
แล้วบางทีเนี่ยแม็กเดิมเนี่ยขับแล้ววิศวกรเขาคำนวณมาแล้ว
ค่ะ ใช่
เขาคำนวณมาแล้วบางอย่างเนี่ยคือก็จะไปตามแฟชั่นมาก
ใช่
คือมันเสียดายเงินไง
เสียดายเงิน
แล้วเวลาแต่งไปเนี่ยพยายามเก็บของเดิมไว้อย่าไป turn คือบางทีเนี่ยล้อเดิมยางเดิมมาหญิงลองไปร้านยางเขาตีทิ้งตีขว้างเลยนะ
อื
แล้วบางทีเนี่ยสมมติว่า
ม
ถ้าไม่ turn เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกอ่าแม็กชุดเนี้ยบางทีห้าหมื่น ถ้าถ้าอ่า turn บางทีเพิ่มเงินครึ่งหนึ่งบางคนก็ไม่อยากเสียเงินถึงห้าหมื่น
อืม อืม
ก็ว่าอ่ะในเมื่อว่าชอบของแต่งแล้วก็จะได้เสียเงินสมมติว่าเขาให้เพิ่มเงินแค่สองหมื่นห้าสมมุติ
เพิ่ม อือหือค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าไม่ turn ชุดนี้เขาบอกเขาขายห้าหมื่น
อืม
โอ้โหคนก็คิดแล้วแล้วแม็กเดิมก็ไม่ได้ใช้
ใช่เอาไปกองไว้
เลยต้องมาฟักกระเป๋าอีกห้าหมื่นแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มมาใช่ไหมเออแล้วบางรุ่น อ่ะแม็กกระยางเนี่ยเขาโชว์เลย ชุดนี้สามหมื่นกว่าอ่า
อืม
แล้วถ้า turn เพิ่มเงินหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ได้แม็กแฟชั่น
คนส่วนใหญ่ก็ turn ดีกว่า
ได้แม็กแฟชั่นแล้ว ของของ turn เนี่ยบางทีเนี่ยร้านยางก็บอก ชุดหนึ่งทีให้หมื่นกว่าบาทให้เจ็ดพัน เออไม่มีคนเล่น
อืม
<laughs> แม็กเดิมไม่สวยอ่ะอย่างเงี้ย เอาเอาเก็บไปเถอะเอากลับบ้านไปเถอะอะไรเงี้ยคนก็จะเพิ่มเงินเนี่ยบางทีเพิ่มเงินแล้วบางทีโอ้โหนะ ไม่เพิ่มดีกว่าอ่ะอ่ะอ่ะนั่นไปแล้วเวลากลับไปกลับไปซื้อดิ โอ้ แม็กเดิมไม่ต้องไปหาหายากคนเขาหากันโอ้โหเนี่ยได้มานี่โอ้โหนี่ยังเขายังสั่งเลยเนี่ยคือมันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคอะไรประมาณเนี้ยนะเออเนี่ยเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยคือใครแต่งอ่ะเก็บของเดิมไว้แล้วของที่เราแต่งเนี่ยวันข้างหน้าเผื่อเราสมมติว่าเราเราแต่งอันนี้ออกเราแต่งอันนี้อยู่แล้ววันข้างหน้า
หายาก ใช่ อ๋อ ค่ะ
เราไป ซื้อคันใหม่แต่เราชอบของเรานึกออกปะลายนี้เราชอบ
ค่ะ
เราก็เอาลายนี้ไปใส่ล้อของเราอีก
อ๋อ
อีกคันใหม่ แล้วก็เราก็จับล้อเดิมเนี่ยใส่รถไปแล้วคนที่เขาซื้อต่อเนี่ยเขาโคตรชอบเลยเขาอยากจะได้ล้อเดิมยิ่งเป็นรถบอกได้เลยว่า
แล้วก็ค่อยขาย ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาชอบล้อเดิมกันแล้วมามันขายง่าย
ใช่
มามันขายง่ายนี่ยังดีนะเป็นฟอร์ดว่าเขาชอบเปลี่ยนล้อกัน
ใช่
ถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเปลี่ยนล้อมาจบเลย นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงมันเป็นประมาณนี้จริงนะเพราะว่าของแต่งนะนานาจิตตัง
จริง จริง ไม่ค่อยเข้า จริง
แต่ถ้าของล้อเดิมเนี่ยคือมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์ขอ่งเขาความขลังในการเดิมๆมันมี
ใช ใช่ ใช
ไม่ต้องก่ลัวว่าโอ้มันสะเลอ ไม่มีตังไปเปลี่ยนแสดงว่าขับรถเดิมๆมันไม่มีตังไปเปลี่ยนล้อเนี่ยมาจอดคู่เนี่ยโอ้ยของข้านี่ต้องเพิ่มเงินสามหมื่นของข้าแพงกว่านะดูดีกว่า
อื ม
เนี่ยไปเพิ่มเงินมาถึงได้ล้อนี้
ค่ะ
แต่เวลาลองใช้ไปสักปีลองไป turn ดิโอ้โหเขาตีเป็นเศษเหล็กเลยแล้ววันที่เราไปซื้อกับเขาแม่งโคตรแพงเลย
คนราคาคนละราคาใช่ใช่
นี่มันเป็นประมาณนี้นะเออเนี่ยเรื่องของแต่งเนี่ยบางทีมันมีความสุขส่วนตัว
ค่ะ
แต่ถ้าเศรษฐกิจตอนนี้คือเบรกได้เบรกไว้เบรกได้เบรกไว้ก็คือถ้าซื้อผ่อนอ่ะเอาเงินมาผ่อนรถเอาเงินไปซื้อประกันเงินไปต่อภาษีพรบ
ใช่ จริง
นะ
ใช่
นี่คือเรื่องจริงนะ
จริงค่ะ
คืออะไรประหยัดได้ประหยัดคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่ชอบแต่งหรอกส่วนใหญ่ละผู้ชาย
จริง
หลันลองไปถามผู้หญิงอ่ะโอ้โหพี่ไปแต่งเลยเอาแสนหนึ่งมาปะปะเอาเงินที่เก็บเนี่ยเอาไปเลยพี่พี่เอาไปแต่งเลยฉันชอบมากโอ้โหแทบจะร้อยทั้งร้อยนี่ผู้หญิงมีแต่ขัด
ใช่
เขาบอกพี่ไปแต่งทำไมของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วเราจะได้เอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นอ่ะเนี่ยลองไปถามการบ้านหลังบ้านเลยผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะขัดแต่ผู้ชายเนี่ยบางทีอยู่ในวงเล่าไง
เดิมก็ดีอยู่แล้ว ใช่ อืม
นั่งคุยกันเฮ้ยเองต้องไปเปลี่ยนแบบค่าแบบนู้นแบบนี้
ต้องแต่งอันนี้ ใช
มัน่ถึงจะตอนนี้กำลังนิยมเลยนะลายนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วผู้ชายบางทีนะเวลาคุยกันเขาก็มีความสุขในการที่เขาแต่งอะไรอย่างเงี้ย
จริง ใช่ ของแต่ง
เนี่ยดูดิหมดไปเป็นแสน ไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้อะไรเลย
จริง
เนี่ยแล้วดูดิขายหนึ่งสองเก้าเก้า
หนึ่งสองเก้าเก้า
ของแต่งมาไม่ได้บวกอะไรเลยสักบาท
จริง เนี่ยอุตส่าห์ติดฟิล์มมาทั้งคันเลยนะ
อืม ฟิล์มกันรอยใครไม่ชอบลอกทิ้งไปนะ
ใช่ฟิล์มกันรอย
ถ้ามาดูของจริงแล้วบอกว่าไม่ชอบเลยก็คือลอกทิ้งให้เลย
ลอกออกใช่ค่ะ
ลอกทิ้งให้เลยห้าหมื่นบาททิ้งเงินไปครึ่งแสน
ทิ้งเงินไปห้าหมื่น
เออทิ้งเงินไปครึ่งแสนนะเออเนี่ย
ใช่คันนี้สีเดิมหมดเลยเพราะว่าทุกชิ้นยังมีแบบ
ฟิล์มกันรอยอยู่
แรปฟิล์มกันรอยไว้อยู่นะคะ
ฟิล์มกันรอยอยู่ เออแล้วฟิล์มกันรอยเนี่ยเวลาไปไปเปลี่ยนใหม่ทีอ่ะโอ้โหไม่ใช่ถูกๆนะบางทีแพงกว่าทำสีอีก
อ้าวเหรอ
โอ้โห
อ๋อสมมติว่าถ้ามันมีริ้วรอย่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บางที ใช บางทีเนี่ยชิ้นเนี้ยถือว่าห้าหมื่นเนี่ย ติดมาทั้งคันห้าหมื่นบางทีชิ้นเนี้ยเขาบอกสามพันสามพันห้าบางทีสี่พันบางทีฝากระโปรงเนี่ยบอกห้าพัน
ค่ะ โห
โน่บางทีเนี่ยเวลาไปไปเคลมไปเปลี่ยนหมดประกันอ่ะโอ้โห บางทีแบบเฮ้ยทำไมมันแพงงั้นเลยอะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยอืมเนี่ยบางทีชิ้นเนี่ยก็สองพันสามพันสี่พันเนี่ยเกณฑ์ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
แพง อืมแพง อ๋อ
เออทำสีก็เกณฑ์ก็อยู่ประมาณนี้เผลอถูกอีกบางทีแก้มเนี่ยทำสีบางทีสองพันจบละเนี่ยประมาณบางทีทำสีถูกกว่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ฟิล์มกันรอยแพงนะเวลาเปลี่ยนทีอืมอ่ะเดี๋ยวดูภายในกัน
ดูภายใน
อืม เกียร์ four wheel
ได้ใช้แน่นอนช่วงนี้หน้าฝนฝนตกหนักมาก
นะ เออช่วงนี้ได้ใช้แน่นอน
ใช่
ขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปอะไรนะเข้าป่าเข้าดอยนะวิ่งในไร่ในสวนนะระดับเจ้าของกิจการ
ค่ะ
อ่าเจ้าของอะไรนะไร่อ้อยไร่มันเสียไร่อ้อยไร่มันเสียเจ้าของทุเรียน
เสีย ใช่
<laughs> นะชาวสวนอะไรเงี้ยได้ใช้แน่เออ
ได้ใช้ลุยแน่ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถดูไหม สตาร์ทรถดูสักหน่อย
เราข้างในเขาแบบ คือ option ฟังก์ชันมาครบครันมากๆนะคะเดี๋ยวดูด้านในกันปะ
อืม นะ โอ้สวยอืม
นี่จอขนาดใหญ่
โอ้นี่อย่างกับ ในเกมเลยนะ
เหมือนเครื่องบินนะเฮีย
<laughs> เห็นไหม
อ่า
เออ เหมือนในในในที่เราเห็นนะ
ใช่ กล้องรอบคันอะไรมีมาให้ครบหมดนะคะ
ของรอบกัน รอบกันจอเขาใหญ่โต
ใช่
ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย ครับอันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ four wheel เกียร์ four wheel เกียร์ four wheel เราวิ่งไปหกหมื่นกว่าโล เข้าสู่ตลอดทุกระยะอ่ะหญิงให้ดูเอกสารเลยก็ได้เออ
ค่ะ
เราวิ่งไปหกหมื่นกว่าโล ตัวท็อปสุดเลยตัวแพงสุดเลยนะ
นี่นะคะมีคู่มือ
อืม
book service อะไรอยู่ครบเนาะแล้วก็เนี่ยให้ดูว่า
เปิดข้างในดูก็ได้นะ
คือคันนี้เขาจะมี warranty ห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรซึ่งจริงๆนะตอนนี้ก็
ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะ
ยังอยู่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอา ประวัติที่เข้าศูนย์ให้ดูก็คือเขาเข้าศูนย์มาคือ
อืม
Ford อาจจะเข้าทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วหลายครั้งเลย
อืม
นะคะ เข้าทุก หมื่นห้าพัน กิโลเมตร
อืม
ระยะครั้งถัดไปเนี่ยก็คือตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะเฮีย
ตัวนี้วิ่งไปหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดพันโล
อ๋อ ระยะครั้งถัดไปเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน โล ค่อยไปเข้าระยะทางครั้งถัดไป
เจ็ดหมื่นเพราะว่าของเขาหมื่นห้านะ
ใช่ทุกหมื่นห้านะคะ
ของเขาหมื่นห้าเนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดเลยทุกระยะ
ใช่ ทุกระยะค่ะ
นะทุกระยะเลย
ทุกระยะชัดเจน
ทุกระยะเลยเออชัดเจน อย่างเงี้ย
ใช่
เราเพิ่งเพิ่งไปเปลี่ยนด้วยปะ
เหมือนว่าเราเหมือนว่าจะเป็นเรานะ
ลองดูหน่อยสิ เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ซื้ออย่างลองลองดูใบเสร็จหน่อยดิ
เดือนเจ็ดหกเก้า
คันนี้หรือเปล่าหรือว่าอีกคันหนึ่ง
เหมือนจะเป็นคันนี้
เดือนเจ็ดหกเก้าใช่ป่ะอ๋องั้นเราไปเปลี่ยน
ใช่เป็นเราค่ะ
เพราะว่า
ครบรอบดีลพอดี
วันนั้นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าครบดีลพอดี
ค่ะ
ครบดีลพอดีก็เลยไปเปลี่ยน
ใช
อืม่ ใช่นะ
ใช
เออ่เออ
ใช่กรองน้ำมันเครื่องค่ะ
อืม แล้วก็นี่นี่นี่หญิง
สลูป
เออเดี๋ยวมองไปก็นี่จุดไฮไลท์เลย จุดไฮไลท์เลยขาดไม่ได้นะคือสลูปกับอ่าเกียร์ four wheel
ใช่
นะอันนี้เปิดไม่หมดอันนี้เปิดแค่ครึ่งเดียว
เปิดได้จนแบบถึงตอนหลังเลยนะคะยาวๆเลย
อ่าอ่า สลูปนะสลูปแล้วก็เกียร์ four wheel ตัวนี้ตัวแพงสุด
ช่วงนี้ใครไปเที่ยวแบบป่าเขาได้ใช้แน่
อืมป้ายแดงล้านเก้าแสนนะได้ของแต่งไปอีกแสนสองล้าน
ใช่
ตอนนี้ หายไปเจ็ดเจ็ดแสน
ได้ได้อยู่เนาะ
ประหยัดเงินไปได้เจ็ดแสนนะ
อันนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายด้วย
อืม ประหยัดเงินไปได้เจ็ดแสนเหลือหนึ่งสองเก้าเก้านะวันนี้ว้าวๆไปเลย
ค่ะ ใช่ ว้าวๆไปเลย
ได้ขับตัวแพงสุดสีขาว
ใช
วันข้างห่น้าขายก็เป็นตัว ตัวตัวแพงสุดอืมตัวแพงสุดและได้ของแต่งด้วย
จริงค่ะ
ได้สีเดิมได้มือเดียวเลขไมล์ไม่เยอะด้วยเลขไมล์แค่หกหมื่นโล
ใช่
นะอืม
ออปชั่น
เลขไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์แท้
ออปชั่นก็ได้ตัวแบบล้นๆเลย เพราะว่าแพงสุดแล้วตัวนี้
แพงสุดนะมีสลูปเกียร์โฟวิว
<laughs> ใช
เนี่ย
่
ไม่ซื้อวันนี้ไปซื้อวันไหนอะเหลืออยู่ล้านสองกว่าเนี่ย
จริง
ตอนนี้หมดไปสองล้านแล้วเจ้าของเดิมตอนนี้เหลือล้านสองกว่าสี่คูณสี่
จริง ตัวโฟร์วิว
ตัวแพงสุดแล้วสีขาวต้องเพิ่มเงินนะไม่ใช่ไม่ใช่สี่อื่น
ใช
สีเจ้าตลาดเลยแพงสุดแล้วสีขาว
ค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนตัว โฟร์ wheel แรงม้าเขาจะเยอะกว่าตัวขับสองด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แรงม้าเยอะกว่า เพราะฉะนั้นขับสนุกนะคะ
เออ
เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบ อันนี้เป็นแบบคลิกเซนเซอร์ได้ กดที่รีโมทได้กดที่ประตูด้านในได้นะคะ
อืม กดที่รีโมทเนี่ย แอร์เนี่ย สวยสวยคันนี้นะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด
สวยเลย ค่ะ ติดสีเดิม
คันนี้อืม นี่ชุดอ่าหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม ชุดเครื่องมือแม่แรงก็อยู่ตรงนี้ของ Ford
อยู่ครบ
อ่า
ค่ะ
ชุดเครื่องมือแม่แรงก็อยู่ตรงนี้ที่หมุนไขล้ออะไหล่ก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้โอเค สวยสวยคันนี้ นะสภาพเดิมทั้งคันเลย
ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้ดูข้างใต้ไปแล้วนะ
ดูไปแล้วค่ะ
โอเคอันนี้ก็ปิดตรงนี้ก็ได้แล้วที่หน้ารถอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ ใช่
อืม
เหลือแค่หนึ่งสองเก้าเก้านะคะ เครดิตดีแต่เต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนประมาณ สองหมื่นหนึ่ง
ท้ายสวยนะเดี๋ยวส่องท้ายที
ท้ายสวย ไฟสวย
ไฟท้ายนี่นะคือสวยนะ
ไฟหน้าไฟท้ายสวย
อืม Fortuner เปิดตัวใหม่นี่น่าจะออกไฟท้ายยาว ตรงนี้น่าจะยาวแล้วมั้ง
โฉมใหม่อะเหรอคะไม่รู้จะออกปีนี้หรือเปล่าเนาะ
โฉมใหม่อ่ะ เออไม่ออกหรอก ไม่หมายถึงว่า
ไม่ออก ถ้าถ้าคันถัดไป
น่าจะประมาณปีไม่รู้ว่าปียี่สิบหกจะเชนหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> เออโตโยต้าเขาก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนง่ายๆ
Fortuner ชอบรอปล่อยให้รอ
เขาดื้อเขาดื้อโตโยต้าเขาบอกเขาดื้อ
ใช่
เขาดื้อขนาดว่า ที อาร์ ดี เขาดื้ออยู่ตั้งกี่ปีกว่าจะเปลี่ยนเป็น จี อาร์
จริง
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาดื้อเขาถือว่าเขาเจ้าตลาด
ตอน ตอนที่
เขาไม่ค่อยเปลี่ยนง่ายๆหรอก
ค่ะ
อืมอ่ะ
จริงๆตอนที่ จี อาร์ ออกก็นึกว่าตอนก่อนที่จะออกอะนึกว่าจะเป็นโฉมใหม่มาแล้ว
เออ
ก็ยังก็ยังเชนยังเชนอยู่ค่ะ
แต่ Next Gen นี้คือเปลี่ยนเกลี้ยงเลย
ใช่
เครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยภายนอกภายในคือทุกอย่างเนี่ยใช้อะไรคนละตัวเลย
หน้ากระจัง
เวลาเบิกอะไรร้านอะไรเนี่ย
ใช่
ก็คือต้องต้องต้องเบิกคนละตัวเลยอืมอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูกระดูกงู
ค่ะ
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดคันนี้ติดสีเดิมทั้งคันเนาะ
ค่ะ ติดสีเดิมทั้งคัน
ติดสีเดิมทั้งคันเออ่
ใช
ติดสีเดิมทั้งคัน หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดสวยสวยคันนี้แล้วขับดีมากๆเลย
ค่ะ
อืมไม่เคยชนไม่เคยทำสี และได้ตัวแพงสุดนะ ตอนนี้แล้วก็คือมีเรืองแสงตรงนี้นะ เวลาเวลาเนี้ยเนี่ยตรงนี้จะออกสี
ที่คอนโซลที่ประตูฟ้าฟ้า
สีฟ้าเออเนี่ยในกล้องก็ยังพอเห็นนะแล้วก็ตรงนี้
ค่ะ เห็นค่ะเห็นลาง
เออทั้งหน้าทั้งหลังเลยก็ติดทั้งคันแหละ
ๆค่ะ
อย่างเงี้ยเออก็สวยดีเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย
ช่วยเวลาแบบอยู่ในที่มืดอะเนาะ
แล้วก็ตรงนู้น เออกลางคืนมันคลาสสิกดีอ่ะมันจะออกแบบว่าหรูดีเขาก็ออกดีไซน์มา
อืม ใช่ ค่ะ
รถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็หลายหลายนั่นนะก็ออกกันตามตามคอนโซลแผงประตูที่ที่มีเส้นสายอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเขาก็ทำออกมาได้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 สวย
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็อ่า ไม่มีอะไร ก็วันนี้ก็มาจัดโปรให้นะว้าวๆช่วงนี้นะฝนได้เอาไปใช้กันแบ่งปันกันไปใช้ค่อยติดตามไว้นะค่อยติดตามไว้ราคานี่บอกได้เลยว่าบางคันนี้ราคาเอามาทำให้ว้าวๆเนี่ยโอ้คันนี้นี่เหลือกำไรบางๆเลยเหลือกำไรบางๆเลยอยากแบ่งปันให้ไปใช้ล้านสองกว่าปียี่สิบสามได้ขับสีขาวเลขไมล์แค่หกหมื่นโลและได้ของแต่งเป็นแสน
มาจัดให้ว้าวๆใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วตัวท็อปสุด ล้านสองกว่าไม่ซื้อวันนี้ไปซื้อวันไหนอ่ะ
ค่ะ ใช
ใช่ป่ะผมจัดโปรตัวนี้แล้วผมนิ่งแล้วผมไม่ลงแล้วคือลงจากนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
่จริง ใช
นะคือ่ลงจากนี้ก็คือผมไม่ได้อะไรเลยก็คือว่า
แถมฟรีไปเลย
แต่
<laughs>
<laughs> เออขอให้เราเหลือบ้างนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะค่าใช้จ่ายก็เยอะอะไรประมาณนี้คือเช็คราคาได้เลยนะล้านสองกว่าปียี่สิบสามสีขาว
ใช่ ค่ะ
มือเดียวเช็คศูนย์ตลอดราคานี้ไม่แพงจริงไม่แพงจริงได้แบ่งปันกันไปใช้และและรถดีรถสวย
ค่ะ
เอาไปใช้จะนึกถึงกันล้านสองกว่าได้ขับตัวท็อปสุดตัวแพงสุด
ใช่ ค่ะ
มูลค่าตอนนี้มันไปที่สองล้านละได้ของแต่งของอะไรแล้วตอนนี้คือหายไปเจ็ดแสน
ใช่
ประหยัดเงินไปได้เจ็ดแสน แล้ววันข้างหน้าขายก็คือตัวท็อป ไม่ใช่ตัวท็อปขับสองไม่ใช่ตัว สปอร์ต
ใช่
ถูกปะ มันเป็นประมาณนี้เป็นตัวแพงสุด
เป็นตัวไทเทเนียมโฟร์วิวใช่แพง
วันข้างหน้าเราขายเราก็บอกว่าตัวแพงสุดขับสี่แต่รถเขาก็ตีในตัวสลูปตัวขับสี่แอบอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เราเนี่ยวันข้างหน้าคันนี้ขาดทุนน้อยเพราะวันนี้ซื้อได้ราคาล้านสองกว่า
ค่ะ ใช
แล้วก็ยัง่เป็นโฉม next gen เป็นโฉม
ค่ะ
next gen อย่างเงี้ยเออเนี่ย
ค่ะ
อีกนานกว่าเขาจะเปลี่ยนโฉมเพราะว่า next gen นี้ตอนนี้ขายดีแล้วเขาเพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นานเพราะโฉมนี้นี่โอ้ถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนไปอะไรอีกอะเพราะตัวนี้มันก็ล้ำล้ำกว่ายี่ห้ออื่นแล้วนะดีไซน์
ใช่ ค่ะ ล้ำใช
next gen เนี่ยอย่างเงี้ย
่ใช่
ถ้าเปลี่ยนใหม่นี้ก็ต้องยังต้องสวยกว่านี้ขึ้นไปอีกอะ
ต้องทำต้องดีไซน์ก่อน
<laughs> โฟฟอร์ดตัวเก่ากับ next gen นี่คนละเรื่องเลยนะมาจอดคู่กันเนี่ย
จริง โฉมนี้สวย
เหมือน ฟาร์มใหญ่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มใหญ่ก็ต่างกันนะตัวนี้ใหญ่กว่าสวยกว่า
ใช่จริง จริงค่ะ
เนี่ยเอามาจอดคู่กันเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ใช่รถเกรดเดียวกันอะ
จริง
เหมือนกับแบบว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวพี่ไอ้โฉมเก่าตัวน้องทั้งๆที่มันก็คือตัว
จริง
เดียวกันแค่ว่าเปลี่ยนโฉมพัฒนาขึ้นไปแค่นั้นเอง่นะเอ
Ford Everest เหมือนกัน ใช
หนึ่งสองเก้าเก้า
ใช่ จ้ะ
นะตัวรถยี่สิบสองผลิตยี่สิบสองแล้วก็จดทะเบียนปียี่สิบสาม
จดยี่สิบสาม ค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งสองเก้าเก้าเท่านั้นนะได้ปียี่สิบสามได้ของแต่งเป็นแสน
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเหลือแค่หนึ่งสองเก้าเก้านะคือตั้งใจแบ่งปันให้ไปใช้
ใช่ค่ะ
เนี่ยใครที่ เฝ้าอยู่นะใครที่เป็นสาวกของ
Ford Everest
ของของ Ford Everest ที่ตามหาอยู่เนี่ยคือราคานี้เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วนะคือ
ค่ะ
มาจัดโปรให้นะราคาผมไม่ได้ลงต่ำกว่านี้แล้วถ้าใครเล็งอยู่ก็คือซื้อได้เลยจับต้องได้เลยนะ
ใช่ ค่ะ
อย่างเงี้ยเอออ่ะ วันนี้ก็
เนาะฝากไว้อีกนิดนึง
ไม่ฝากไว้อีกหนึ่งคันเพราะช่วงนี้คอยติดตามไว้นะ
ค่ะ
เออแล้วจะมาจัดโปรให้เอาแบ่งปันกันไปใช้หน้าฝนได้ใช้แน่นอนโฟวิวหน้านี้ได้ใช้และอีกสองเดือนเนี่ย
ใช่
ลุยน้ำกันเต็มๆกันยาตุลาบอกได้เลยว่า
ใช่
น้ำมาแน่ๆไป
ได้ลุยแน่
เขาก็บอกว่าคือคำว่ามาเนี่ยคือมาเยอะจริงๆแล้วช่วงนี้ตกทุกวี่ทุกวันแล้วไม่ใช่ว่าตกแค่กรุงเทพนะคือกระจายหลายๆจังหวัดแล้วตกตกเยอะ
ค่ะ จริง ทั่วหมดอืม ค่ะ
ตกเยอะตกเยอะเลยอย่างเงี้ยเนี่ยบางที่ก็เริ่มท่วมระบายกันไม่ทัน
ใช่ ใช่จริงค่ะได้ใช้
ได้ใช้แน่ได้ใช้แน่โฟวิวอย่างเงี้ยเอออ่ะ
ฝากไว้หน่อยนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่เลยค่ะสิบเก้าโพธิ์สีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ